พี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เอามาพี่น้องครับผมเรามาตามกันต่อนะครับกับแนวทาง นะครับผมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องครับผมสำหรับแนวทางในชุดนี้นะครับผมในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของหลักนักสู้พี่น้องครับผมเนาะหลักนักสู้ สิบหก กรกฎาคม หกแปดได้พี่น้องเด้อเอาก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมเนาะเลขชุดนี้ก็เขาดีอยู่พี่น้องครับผมให้พี่น้องมาเบิ่งสถิติย้อนหลังกันจักหน่อยนะครับผมเนาะบางคนเขามาติดตามไม่อาจจะยังบ่เห็นพี่น้องครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่รอบที่ผ่านมานะครับผมล่างเป็นบนบนเป็นล่างก็แบบนั้นนะครับผมเนาะส่วนมากล่างเป็นบนบนเป็นล่างนะพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะสถิตินะครับผมสี่หกหกสี่เห็นบ่ครับผมเขาบนเนาะครับผมเนาะนี่บนเป็นล่างล่างเป็นบนนะครับผมนี่คือกันนะครับผมสามหาสองอยู่นี่ครับผมเนาะนี่ได้สามตัวมามาวิ่นกันก็ได้สามตัวสองศูนย์ก็อยู่นี่ครับผมบนล่างนะครับผมเนาะเป็นเลขวิ่นนะพี่น้องเด้ออ่ะมางวดนี้มาแล้วครับผมเนาะมาแล้วครับผมสำหรับ สิบหก กรกฎาคม หกแปด พี่น้องเอาแนวทางชุดนี้ผู้ใดมักผู้ใดติดตามรอติดตามก็ไปไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผมก็เอาแนวทางชุดนี้แหละครับผมหลักๆผมจะเอาแนวทางชุดนี้กับเลขตารางสี่เหลี่ยมนะครับผมเนาะเอาเลขตารางหก หกตัวนะครับมาเปรียบเทียบใส่กันนะเอาไว้เป็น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 ตัวเด่นนะครับผมเอารอบนี้มาแล้วนะครับผมเนาะของหลักนักสู้นะครับผม สิบหก กรกฎาคม หกแปด พี่น้องครับผมเนาะ อ่าชุดบนนะครับผมนี่เป็นบนนี่เป็นล่างหรือว่าสลับกันก็ได้ครับผมเนาะเลขมีอยู่แปดโตคือเก่าครับผมเนาะ อ่าชุดบนนะครับผมมีหนึ่งมีสี่มีห้ามีเจ็ดครับผมเนาะชุดล่างมีสองมีห้ามีแปดมีเก้านะครับผมถ้าไปตัดออก แปดโตก็จะเหลืออยู่หกโตนะครับผมเนาะเหลืออยู่เจ็ดโตนะครับผมมีสองมีห้ามีแปดมีเก้า อันนี้อาจจะเป็นบนก็ได้หรืออาจจะเป็นล่างอาจจะมาตรงก็ได้ครับผมเนาะอาจตัวบนครับผมหนึ่งสี่ห้าเจ็ดนะครับผมบนแน่นะครับผมเนาะหนึ่งกระเด็นมาหลายสำนักอยู่พี่น้องครับผมหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หรือหนึ่งแปดหนึ่งเก้าก็ได้นะครับผมหนึ่งห้าหนึ่งสองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาตามนี้นะครับผมของหลักนักสู้นะครับผมเนาะแนวทางที่พี่น้องหลายท่านก็ถามหาพี่น้องหลายท่านก็รอติดตามกันอยู่นะครับผมเนาะเอามาลงให้เลยเด้อพี่น้องเด้อเอาเข้ามาติดตามรับชมเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับ กับแนวทางชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อสิบหกกรกฎาคมหกแปดนะครับผมหนึ่งสี่ห้าเจ็ดชุดบนนะครับชุดล่างสองห้าแปดเก้านะครับผมลองไปจับวินจับคู่กันได้นะครับอ่ะตามดวงนะครับผมดวงดีกะ กะโชคดีพี่น้องครับผมเนาะหาผู้ใดจับคู่ใด จับคู่มันกะแห้งๆปังๆกันนะครับผมเอาตามนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเนาะเอามาลงให้แล้วเด้อแนวทางชุดนี้ครับผมเนาะแห้งๆมาปังกันคือเก่านะครับผมพี่น้องครับผมพิจารณาเอานะครับทุกตัวเลขทุกแนวทางก็เพียงแค่ข้อมูลนะครับผมเนาะเพียงเป็นการ แชร์ข้อมูลมาแบ่งปันให้พี่น้องเอาไว้รับชมกันนะครับผมไว้เป็นแนวทางไว้ไปวิเคราะห์พิจารณากันนะพี่น้องเด้ออ่ะทุกคนก็ใส่ดวงตามดวงคือกันนะครับผมนะ อ่ะมากระจัดเข้าใจกับพานนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมถามมากถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดหัวใจนะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้แอดบ่าวพัดด้วยนะครับผมเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับผม